เลข2เป็นเลขของ ดาวจันทร์นะคะ เป็นพลังของผู้ให้มีความอ่อนโยนและมีสัญชาตญาณ มีความละเอียดอ่อน ช่างเอาอกเอาใจ มีเสน่ห์แบบนุ่มนวล รักครอบครัว เชื่อในความรักและอารมณ์ เป็นผู้สนับสนุนที่ดี แต่ต้องระวังนะคะ เพราะเป็นคนที่ขี้ลังเลแปรปรวน อ่อนไหวง่าย เพราะดาวจันทร์เปรียบเสมือนผู้หญิง ที่ทำงานเรียบร้อยงานบ้านงานเรือนเรียบร้อย เลข2พลังของดาวจันทร์อ่อนโยนลึกซึ้ง แต่ต้องระวังอย่าให้ความรู้สึกพาไปมากเกินไป เพราะความอ่อนโยนก็คือพลังเช่นกัน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดตัวเลขในคลิปถัดไปค่ะสำหรับใครที่อยากให้ดูทะเบียนรถ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกความหมายของทะเบียนรถของตัวเลขทั้ง4ตัวว่าหมายถึงอะไรนะคะ